สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card ตอบคำถามนะคะ ฝันนี้มีความหมายว่าอย่างไรค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Wands Nine of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Six of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ฝันนี้บอกให้คุณลงมือทำ ขอให้ Active Action ค่ะ สิ่งที่คุณหวังไว้ค่ะ จะไม่ไกลเกินความฝันนะคะ ตัวของ Six of Cups บ่งบอกถึงแฟนเก่าคนรักเก่า ถ้าคุณนะคะ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรักเก่าค่ะ ให้กลับไป Action กลับไปลุยค่ะ ขอให้มอบความรักความผูกพันให้แก่กันค่ะ ก็จะมีโอกาสกลับมาได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง คุณได้ไพ่ Emperor King of Swords และใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Moon ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่กำลังบอกว่าความฝันนี้บอกให้คุณเป็นผู้ใหญ่ขอให้เติบโตเข้าใจอะไรง่ายๆสักหน่อยเนาะ ตัวของ The Moon ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงภาวะเครียดวิตกกังวล การที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคปัญหาวันนี้ค่ะทำให้คุณต้องเติบโตนะคะ การที่คุณยังไม่ทำตัวโตเนี่ยยังเหมือนกับทำตัวเด็กๆ มันจะก่อให้เกิดปัญหาได้ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ ขอให้คบกันแบบผู้ใหญ่คุยกันด้วยเหตุด้วยผลขอให้ฟังกันบ้างนะคะ ตัว The Moon เนี่ยบ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลอยู่แล้วเครียดนะคะ มันบ่งบอกว่าสถานะนี้ต้องเติบโตมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress Five of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Six of Swords ค่ะลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ฝันนี้มันจะบ่งบอกถึงภาวะที่เขาเลือกคุณนะคะ The Empress ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณยังเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งในใจเนาะ ถ้าวันนี้มีอุปสรรค มีปัญหา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ Six of Swords นะคะ ขอให้คลี่คลายไปได้ด้วยกาลเวลา ยังไงเขาก็ยังเลือกคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ให้เวลาเขาให้เวลาตัวเองด้วยค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย